กาลครั้งหนึ่งมีครอบครัวพราหมณ์อยู่ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ พราหมณ์ผู้นี้เป็นคนกตัญญูดูแลมารดาที่แก่เฒ่ามาตลอดไม่เคยทอดทิ้ง จนวันหนึ่งมารดาของเขาล้มป่วยหนัก และจากไปอย่างสงบทุกคนในครอบครัวรู้สึกเสียใจ แต่ไม่มีใครร้องไห้คร่ำครวญเพราะต่างก็เข้าใจว่า ความตายเป็นของธรรมดาทุกชีวิตต้องพบเจอ ผู้คนในหมู่บ้านเห็นแล้วก็ประหลาดใจ จึงถามว่า
ทำไมพวกท่านไม่ร้องไห้เลย
พราหมณ์ยิ้มอ่อนๆแล้วตอบว่า
เรารู้แล้วว่าการร้องไห้ไม่ทำให้คนที่ตายฟื้นขึ้นมาสิ่งที่ทำได้คือระลึกถึงความตาย และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไม่ประมาท
คำพูดนี้ทำให้ทุกคนเงียบลง และเริ่มครุ่นคิดถึงชีวิตของตนเอง ในขณะนั้นเองพระอินทร์ผู้เป็นจอมเทพมองเห็นครอบครัวนี้มีสติไม่เศร้าโศกเหมือนคนทั่วไป ก็เสด็จลงมาจากสวรรค์พร้อมกล่าวสรรเสริญว่า
สาธุ ครอบครัวนี้มีปัญญาเข้าใจความจริงของชีวิตแม้ความตายมาถึงก็ไม่หวั่นไหว เพราะใจตั้งมั่นอยู่ในธรรม
แล้วพระอินทร์ก็ประทานพรและลาภสักการะให้แก่ครอบครัวนั้น ตั้งแต่นั้นมาเรื่องราวนี้จึงกลายเป็นตัวอย่างว่า ผู้ที่ระลึกถึงความตายอยู่เสมอจะไม่เศร้าโศกเกินไปและจะใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีคุณค่า